จัดอันดับตามความยาว ระบบรถไฟฟ้าในเมืองภายในอาเซียน พร้อมคอมเมนต์ชาวอาเซียนเพจ Seasia stats นะครับก็ได้โพสต์ข้อมูลนะครับว่า ระบบรถไฟฟ้าในเขตเมืองมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ในการรองรับการเดินทางของผู้คนในเมืองใหญ่ ที่เติบโตอย่างรวดเร็วในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากข้อมูลล่าสุดจาการ์ตาครองอันดับหนึ่งของภูมิภาค ด้วยความยาวรวม 396.2 กิโลเมตร สะท้อนถึงการลงทุนครั้งใหญ่ของอินโดนีเซียในการขยายเครือข่ายรถไฟ ชานเมืองและ Mrt ถัดมานะครับเป็นกรุงเทพอยู่อันดับ 2 ที่ 280 กิโลเมตร จากระบบ Bts และ Mrt ที่ครอบคลุมเป็นวงกว้าง ส่วนสิงคโปร์อยู่อันดับ 3 ที่ 270 กิโลเมตร โดดเด่นด้วยระบบ Mrt ที่มีประสิทธิภาพสูง และเป็นที่ยอมรับในระดับโลก ขณะที่กัวลาลัมเปอร์ครองอันดับ 4 204.1 กิโลเมตร โดยยังคงเดินหน้าขยายโครงสร้างพื้นฐาน LRT และ Mrt อย่างต่อเนื่อง ซึ่งทางเพจนะครับยังกล่าวต่อไปอีกว่า ด้านมะนิลา มีระยะทาง 60 กิโลเมตร โดยกำลังดำเนินการโครงการขยายระบบครั้งใหญ่ เพื่อปรับปรุงระบบขนส่งให้ทันสมัย ส่วนในเวียดนาม ฮานอย 21.6 กิโลเมตร และนครโฮจิมินห์ 19.7 กิโลเมตร ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการพัฒนาระบบรถไฟฟ้าใต้ดิน แต่คาดว่าจะเติบโตอย่างรวดเร็วในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ซึ่งทางเพจนะครับก็กล่าวอีกว่าการจัดอันดับนี้สะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างของแต่ละเมืองของอาเซียนในการพัฒนาระบบรถไฟฟ้า ทั้งจากความต้องการของประชากรและนโยบายของรัฐบาลที่มีต่อการสร้างระบบการเดินทางในเมืองที่ยั่งยืน ซึ่งหลังจากข้อมูลเหล่านี้นะครับมีคอมเมนต์ชาวอาเซียนเนี่ยมาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยนะครับ อย่างเช่นนะครับ คุณอเล็กตันได้มาแสดงความเห็นว่าจาการ์ตามีสายมากกว่ากัวลาลัมเปอร์ แต่ Bts และ Mrt ของกรุงเทพมีครอบคลุมเมืองเยอะเหมือนกัน หรือว่าคุณมาเรียโลเปสได้มาแสดงความเห็นว่าเครือข่ายกัวลาลัมเปอร์ยาวกว่า แต่จาการ์ตาขนคนได้มากกว่าในแต่ละวัน กรุงเทพอยู่กลางๆ หรือว่าท่านนี้มากล่าวว่าเลิกเปรียบเทียบแค่ความยาวเถอะ ประสิทธิภาพก็สำคัญระบบของกรุงเทพแม้สั้นกว่า แต่มันเร็วมาก และท่านนี้ครับมากล่าวว่าพูดตรงๆนะ Mrt ของกัวลาลัมเปอร์ดูหรู จาการ์ตาเคลื่อนคนล้วนๆ กรุงเทพมีระบบสมดุล หรือว่าท่านนี้ครับมากล่าวว่า บางคนเถียงเรื่องจำนวนกิโล แต่ Bts และ Mrt ของกรุงเทพอาจสะดวกกว่าในการเดินทางประจำวันตามทัน คอมเมนต์ต่อไป BRT หรือไม่ก็ตาม ผู้ใช้จาการ์ตาพอใจ ผู้ใช้ Bts กรุงเทพก็เหมือนกัน หรือว่าท่านนี้มากล่าวว่าระบบรางไทยมีประสิทธิภาพสำหรับการเดินทางในเมือง แต่จาการ์ตาครอบคลุมประชากรมากที่สุด หรือว่าท่านนี้ครับมากล่าวว่าทำไมถึงนับแค่จาการ์ตาเท่านั้น ทั้งกรุงเทพกับกัวลาลัมเปอร์ก็มีสายรถไฟชานเมืองเหมือนกัน หรือว่าคุณเหวยนะครับมาตอบกลับในคอมเมนต์ตรงนี้นะครับ รถไฟชานเมืองจาการ์ตามากกว่า 700 กิโลเมตร ชื่อของมันคือคอมมิวเตอร์จาโบเดต้าเบกก็ถ้าอ่านผิดนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าของเมนต์นะครับมาตอบกลับในคอมเมนต์ตรงนี้นะครับ มีความยาว 293 กิโลเมตรตามวิกิ ดังนั้นรวมๆแล้วก็ประมาณ 300 กิโลเมตร ตามที่โพสต์นี้บอก ถ้าไม่อย่างนั้นจาการ์ตาจะได้ตัวเลขยังไง ในเมื่อ Mrt บวก LRT แค่ 15.7 บวก 5.8 กิโลเมตร แล้วก็คนนี้ครับมาตอบว่าพวกเขารวมระบบ BRT ด้วยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไหนในโลกที่ BRT เท่ากับระบบราง และท่านต่อมานะครับ คนนี้เนี่ยมาให้ข้อมูลนะครับ ความยาวรางรถไฟกัวลาลัมเปอร์ ERL 57 กิโลเมตร Mrt 1 46 กิโลเมตร Mrt 2 58 กิโลเมตร Mrt 3 51 กิโลเมตร Mrt 1 47 กิโลเมตร Mrt 2 45 กิโลเมตร LRT 3 38 กิโลเมตร คอมมิวเตอร์ 287 กิโลเมตร โมโนเรล 9 กิโลเมตร รวมทั้งหมด 638 กิโลเมตร ยังไม่รวม ETS 1 ETS 2 ETS 3 หรือว่า ECRL และคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ท่านนี้เนี่ยได้มาแสดงความเห็นอีกว่า ช่างมันเถอะ เรามีความสุขกับสิ่งที่เรามี ปล่อยให้เขาสนุกกับสถิติที่ผิดเพี้ยน คอมเมนต์ต่อไป เดี๋ยวมาเลเซียจะเป็นประเทศที่มีรางรถไฟยาวเป็นอันดับ 3 ของโลก ไม่ใช่แค่เอเชีย คอมเมนต์ต่อไป รายงานข้างบนคำนวณจากความยาวรางรถไฟ ในรายงานข้างล่างคำนวณจากความยาวรถไฟความเร็วสูง เป็นการจัดอันดับตรงไปตรงมา คอมเมนต์ต่อไป จริงๆ มาเลเซียยาวกว่านะ ผมเคยไปทั้งสองเมืองของมาเลเซียเจ๋งกว่า ใช้ระบบรางอัตโนมัติแบบเต็มๆ ไม่มีคนขับ Mrt ของกัวลาลัมเปอร์ ใช้เครื่อง BMW Siemens Mrt จาการ์ตาแค่ 16 กิโลเมตร แต่กัวลาลัมเปอร์ 100 กิโลเมตร LRT จาการ์ตา 50 กิโลเมตร แต่ของกัวลาลัมเปอร์ 100 กิโลเมตร ยังไม่นับโมโนเรลที่จาการ์ตาไม่มี ระบบรางกัวลาลัมเปอร์ครบกว่าจาการ์ตาอีก และ BRT ใช้ในประเทศที่ทุนต่ำอย่างปากีสถาน ก็คอมเมนต์ในตรงนี้เนี่ยนะครับ มีคนมาเลเซียมาเถียงกับคนอินโดนะครับ หรือว่าคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ท่านนี้เนี่ยได้มาแสดงความเห็นว่า สิงคโปร์แม้ไม่รวม BRT ก็ยังดีกว่าในด้านระบบรางรถไฟ หรือว่าท่านนี้นะครับมากล่าวอีกว่า กัวลาลัมเปอร์มีเครือข่ายรางขนาดใหญ่แล้ว หรือว่าท่านนี้ครับมากล่าวว่าสมเหตุสมผล เพราะว่าจาการ์ตากว้าง และมีระบบ KRL เยอะ แต่แปลก MRT LRT ยังไม่ครอบคลุมเหมือนสิงคโปร์ กัวลาลัมเปอร์ มะนิลา แบงคอก และอย่าตกใจถ้าก่อนปี 2040 มาเลเซียจะมีระบบรางยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับมาแซวนะ อย่าเอาขแมร์มาจัดอันดับ คอมเมนต์ต่อไปข้อมูลมั่ว MRT ในจาการ์ตาแค่เส้นเดียว แล้วก็หลังจากคอมเมนต์นี้นะครับ ได้มีอีกคนเนี่ยมาตอบว่าคุณโง่ไง จาการ์ตามีรถไฟฟ้าหรือว่า Commuter Line 418 กิโลเมตร LRT จาโบเดเบก 50 กิโลเมตร LRT จาการ์ตา 6 กิโลเมตร MRT 16 กิโลเมตร และ BRT 260 กิโลเมตร ครับนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวอาเซียนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่านะครับดุเดือดมากนะครับ โดยเฉพาะมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียนะครับ เถียงกันไปเถียงกันมานะครับ ส่วนไทยเนี่ยเขาก็ชื่นชมนะครับในระบบรางรถไฟนะครับ ว่าของไทยเนี่ยเป็นระบบนะครับ แล้วก็มีคุณภาพนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นประมาณนี้แล้วกัน เพื่อนๆนะครับ มีความเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ครับ